สวัสดีค่ะ แอดหวานจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series มาแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้กำลังใจแอดหวานนะคะ บ่มรักพิรุณพร่ำ Eternal Love Rain นะคะ ซีรีส์จีนเรื่องแรกที่น้องหวังหรุนเจ๋อ รับบทเป็นพระเอกเต็มตัวนะคะ แอดหวานก็ดีใจเป็นพิเศษค่ะ วันนี้แอดหวานมีใจความสำคัญของ สี่ ตอนสุดท้ายของละครจีนเรื่องบ่มรักพิรุณพร่ำมาฝากนะคะ วันนี้ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงตอนที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ใจความสำคัญของตอนนี้ก็คือถังหลินหลินเนี่ยตัดสินใจนะคะ แต่งงานตกลงแต่งงานกับคุณชายอิ่นฉี นี่หลี่จือนะคะ ก็รีบมาพบกับถังหลินหลินอีกนะคะ แล้วก็สารภาพความในใจอีก แล้วก็ขอแต่งงานอีกค่ะ เป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะ แต่ถังหลินหลินก็ปฏิเสธไปนะคะ เพราะสถานะแตกต่างกันมาก ส่วนทางซูอินอินนะคะ และหนิงชิวรุ่ยนั้นนะคะ ก็ให้ฟ้าดินเป็นพยานในการแต่งงานของตนบนเกาะร้างนะคะ หลังจากพิธีแต่งงานเสร็จแล้วเนี่ย องค์ชายมังกรนะคะ มีเจ้าสาวแล้ว เกล็ดมังกรย้อนนะคะ ก็ออกจากร่างของซูอินอินนะกลับคืนสู่เจ้าของนะคะ ซูอินอินก็กำลังจะหมดลมหายใจนะคะ แล้วหัวใจก็หยุดเต้นเพราะเกล็ดมังกรย้อนเนี่ยกลับไปอยู่กับหนิงชิวรุ่ยแล้วซูอินอินน่ะมีความสุขมากนะคะ แล้วก็ดีใจกับหนิงชิวรุ่ยที่จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ แต่หนิงชิวรุ่ยอ่ะเสียใจมากเลย ส่วนแอดวานนะคะ เสียดายแทนซูอินอินนะคะ ที่ยังไม่ได้เข้าหอเลยอ่ะ <laughs> อุ่นเตียงก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยตายอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ไม่ทันแล้วนะคะ ซูอินอินอ่า หมดลมหายใจไปแล้ว หนิงชิวรุ่ยนะคะ พยายามที่จะเอาเกล็ดมังกรย้อนจากร่างของตนนะคะ คืนไปให้กับซูอินอินค่ะ แต่ก็เอาเกล็ดมังกรย้อนออกมาไม่ได้นะคะ หนิงชิวรุ่ยก็เลยรีบแปลงร่างกลับไปเป็นมังกรนะคะ แล้วก็อุ้มร่างของซูอินอินเนี่ยไปยังวังมังกรใต้ท้องทะเลค่ะ แล้วก็รักษาร่างของซูอินอินไว้บนเตียงน้ำแข็งดึกดำบรรพ์นะคะหลังจากนั้นเนี่ยหนิงชิวรุ่ยนะคะ ก็ได้รู้ความจริงจากหนิงชิวเหรินนะคะ ว่าสิ่งที่จะช่วยแบบชีวิตของซูอินอินให้ฟื้นขึ้นมาได้อะก็คือต้องให้หัวใจของมังกรนะคะ เข้าไปในร่างของซูอินอินแทนเกล็ดมังกรย้อนนั่นเอง หนิงชิวเหรินนะคะ บอกความจริงเรื่องที่เด็กหญิงจินเอ๋อตายไปแล้วนะคะตายเพราะว่าปกป้องเกล็ดมังกรไม่ให้ตกไปเป็นของหนิงชิวเหรินเมื่อห้าร้อยปีก่อนนะคะ หนิงชิวรุ่ยก็เลยเข้าใจแล้วว่าเออซูอินอินเนี่ยก็น่าจะคือจินเอ๋อนะคะ กลับชาติมาเกิด แล้วก็รอเอาเกล็ดมังกรย้อนมาคืนให้กับเขานะคะ ตามสัญญาที่เคยให้ไว้เมื่อห้าร้อยปีก่อน จากนั้นเนี่ยหนิงชิวรุ่ยนะคะกลับขึ้นมาบนโลกและมาจัดการสะสางคดีมังกรควักหัวใจมนุษย์นะคะแล้วก็สั่งเสียกับลูกศิษย์นะคะแล้วก็รวมทั้งฮ่องเต้หลี่ซือแล้วก็องค์รัชทายาทหลี่จือนะคะให้เรียบร้อยเพราะหนิงชิวรุ่ยตัดสินใจแล้วว่าจะมอบหัวใจมังกรของตนเองให้กับซูอินอินนะคะ ตอนที่ ยี่สิบสอง นะคะ หนิงชิวรุ่ยมาพบกับม่อเฉิงเฟิงค่ะ ที่กำลังแบบกระหยิ่มยิ้มย่องนะคะ กับการอยู่ดีกินดี แล้วก็คิดว่าตัวเองได้กำจัดหนิงชิวรุ่ยไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะ พอม่อเฉิงเฟิงเห็นหนิงชิวรุ่ยอ่ะก็ตกใจ หนิงชิวรุ่ยก็เปิดโปงนะคะ โฉมหน้าที่แท้จริงของม่อเฉิงเฟิง แล้วก็ลงโทษม่อเฉิงเฟิงนะคะ แต่ไม่ถึงตายนะ เพราะพ่อของม่อเฉิงเฟิงเนี่ยเคยขอร้องเขาไว้นะคะ นี้ม่อเฉิงเฟิงก็รู้ความจริงว่าหนิงชิวรุ่ยเนี่ยเอ่อไม่ใช่คนที่ฆ่าพ่อเขานะคะ เขาก็สะเทือนใจมากจนแบบเสียสติไปเลยนะคะ แล้วก็ถูกจับเข้าคุกหลวงไป นี้เมื่อหนิงชิวรุ่ยนะคะ จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยหนิงชิวรุ่ยก็ เอ่อเอาหัวใจของตนนะคะ ใส่เข้าไปในร่างของซูอินอิน นี้พอซูอินอินนะคะ มีลมหายใจแล้วก็หัวใจเต้นเนี่ยหนิงชิวรุ่ยก็กำลังจะตายนะคะ แต่เขาก็ดีใจนะคะ ยิ้มทางน้ำตาถึงแม้ว่าจะต้องตายไปต้องหลับไหลไปนะคะ ท่านหมออาวุโสไห่นะคะนำร่างของหนิงชิวรุ่ยนะคะ กลับสู่ท้องทะเล หนิงชิวเหรินน่ะอุ้มร่างของหนิงชิวรุ่ยน้องชายไว้นะคะ แล้วก็ดึงเอาเกล็ดมังกรย้อนออกมาจากร่างของหนิงชิวรุ่ยนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในร่างของตนเอง จากนั้นเนี่ยหนิงชิวเหรินก็นำร่างของหนิงชิวรุ่ยนะคะ ไปรักษาไว้บนเตียงน้ำแข็งดึกดำบรรพ์ในวังมังกรนะคะ หนิงชิวรุ่ยก็หลับไหลไปตลอดกาลนะคะ จากนั้นพอซูอินอินนะคะ ฟื้นขึ้นมาก็เสียใจมากรับไม่ได้กับการที่หนิงชิวรุ่ยจากไปนะคะ ซูอินอินจึงแบบคอยไปรอหนิงชิวรุ่ยที่บริเวณหน้าผาริมทะเลอยู่บ่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่พบหนิงชิวรุ่ยเลยนี่ต่อมานะคะ วันแต่งงานของถังหลินหลินก็มาถึงนะคะ แล้วก็ ถังหลินหลินจะกำลังจะแต่งงานกับคุณชายอินฉี นี่ถังหลินหลินใส่ชุดเจ้าสาวแล้วนะคะ แล้วก็นั่งร้องไห้นะคะ นางรู้สึกไม่มีความสุขอย่างที่อย่างที่นางเคยคิดเอาไว้เลยนะคะ ถังหลินหลินเนี่ยก็เลยคือคิดถึงแต่เหตุการณ์ในอดีตกับหลี่จือนะคะ นางก็เลยตระหนักแล้วว่าคนที่นางรักจริงๆแล้วอ่ะก็คือหลี่จือนั่นเองนะคะ ตอนที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ใจความสำคัญของตอนนี้ก็คือหลี่จือเนี่ยเครียดมากนะคะ ที่ถังหลินหลินจะแต่งงานแล้วนะคะ ซูอินอินนะเห็นเพื่อนทั้งสองคนนะต่างก็รักกันมากนะคะ แล้วทำไมจะต้องแยกกันล่ะ ก็ซูอินอินก็พยายามนะคะ ให้กำลังใจทั้งถังหลินหลินและหลี่จือนะคะ ให้กล้าที่จะยอมรับและทำตามใจที่มีให้กันและกันนะคะ ก่อนพิธีแต่งงานจะเริ่มขึ้นเนี่ยหลี่จือก็วิ่งนะคะ เข้าไปขัดขวางพิธีแล้วก็ไปสารภาพรักค่ะ แล้วก็ขอแต่งงานกับถังหลินหลินอีกเป็นครั้งที่ห้านะคะ และคราวนี้เนี่ยถังหลินหลินตอบตกลงค่ะ แล้วทั้งคู่ก็วิ่งนะคะ ออกไปจากงานแต่งงานเลยนะคะ ก็ทั้งคู่วิ่งไปไหนไปที่บริเวณริมหน้าผานะคะ ริมหน้าผาที่ที่ใกล้ทะเลนั่นแหละค่ะ ซูอินอินนะคะ ก็เป็นพยานรัก แล้วก็จัดพิธีนะคะ แต่งงานไหว้ฟ้าดินให้กับถังหลินหลินและหลี่จือนะคะ ก็พอพิธีเสร็จเนี่ยก็พอดีทหารหลวงมาพอดีค่ะก็เชิญหลี่จือกลับวังนะคะ หลี่จือก็เลยต้องกลับวังนะคะ แล้วก็ไปขอพยายามขอราชโองการขอแต่งงานนะคะ นี้ฮ่องเต้หลี่ซือนะคะ ในที่สุดก็ให้ค่ะ ก็ฮ่องเต้หลี่ซือท่านก็ประทานให้นะคะ เพราะว่าก็นึกถึงถึงคำสั่งเสีย แล้วก็นึกถึงว่าถ้าอาจารย์หนิงชิวรุ่ยของเขาอยู่เนี่ย ก็จะต้องให้เขาทำเช่นนี้เช่นกันนะคะ ก็คืออนุญาตให้หลี่จือแต่งงานกับถังหลินหลินนะคะ ทั้งหลินหลินและหลี่จือก็เลยเข้าพิธีแต่งงานกันอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ เออ แอดหวานชอบนะน้องถังหลินหลินนะคะ แอดว่าน้องเขาน่ารักดีค่ะ แล้วก็ยิ่งใส่ชุดแบบในวังอ่ะ ดูมีออร่ามากเลยนะคะ ต่อมานะคะ ซูอินอินนะคะ ก็ยังคงรอการกลับมาของหนิงชิวรุ่ยอยู่ทุกวันทุกวันนะคะ ส่วนทางด้านหนิงชิวเหรินเนี่ย ก็ที่วังมังกรนะคะ ก็มีพลังของตัวเองอ่ะไม่มากพอที่จะบังคับนะคะ ที่จะไปบังคับใช้เกล็ดมังกรย้อนนะคะ ทำให้ได้รับผลสะท้อนกลับของพลังเกล็ดมังกรนะคะ ทำให้บาดเจ็บสาหัสค่ะค่ะ ตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ใจความสำคัญของตอนที่ ยี่สิบสี่ ก็คือหนิงชิวเหรินนะคะ โลภมากค่ะ ต้องการจะรีบนะคะ บังคับใช้เกล็ดมังกรย้อนเพื่อเพิ่มพลังให้กับตนเองนะคะ จึงทำให้หัวใจของเขานะคะ หัวใจมังกรของเขาแตกระเบิดสลายออกไปเลยนะคะ แล้วก็ผลกระทบนะคะ ต่อโลกก็คือทำให้น้ำนะคะ จากทุกที่เลยเหือดแห้งไป แล้วก็เกิดความแห้งแล้งอดอยากไปทุกหย่อมหญ้าเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ สาม ปี โลกมนุษย์ที่แห้งแล้งอยู่นะคะ ก็ดินแดน คือดินเนี่ยแตกระแหง เป็น เป็นพื้นแดงเลยนะคะ ผู้คนน่ะอดอยากสุดๆนะคะ ซูอินอินเนี่ยคอยนำอาหารและข้าวของเครื่องใช้นะบริจาคให้กับคนยากจนอยู่บ่อยครั้งนะคะ บริเวณด้านหน้าของจวนตระกูลหนิงนะคะ แล้วก็เฝ้าอธิษฐานขอให้หนิงชิวรุ่ยกลับมานะคะ สักวันหนึ่งขอให้กลับมา ส่วนม่อเฉิงเฟิงนะคะพ้นโทษแล้วนะคะ แล้วก็กลับกลายเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเมื่อครั้งที่เขาเคยเป็นนะคะ เขายอมมอบกำไลนะคะ ที่เขาเคยมอบให้ซูอินอิน แต่ซูอินอินไม่รับเนี่ย ก็ตอนนั้นเขาเคยทำลายมันไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็เอากำไลเนี้ยมาซ่อมนะคะ แล้วก็เขาซ่อมกำไลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำมามอบให้ซูอินอิน เพื่อเป็นการตอบแทนที่ซูอินอินนะคะนำอาหารมาช่วยคนยากจนนะคะ คือฉากเนี้ยซึ้งอ่ะ เออ แอด แอด แอดหวานชอบนะคะ เพราะว่าคือ คือม่อเฉิงเฟิงเนี่ยเนื้อแท้ในจิตใจเขาแล้วอ่ะ เป็นคนสนุกสนาน เป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนมีเมตตา แต่ว่าเลี้ยวนะคะ เขวแล้วก็แวะไปทำชั่วเนี่ย เพราะว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ความเข้าใจผิดนะคะ คนเรามันกลับตัวกันได้เนาะ และในที่สุดก็กลับตัวกลับใจได้นะคะ ส่วนหลี่จือนะคะ ณ ตอนนี้ก็ได้เป็นผู้ดูแลกิจการภายในสภาของวังหลวงแล้วนะคะ แล้วเขาก็เฝ้าคิดถึงอาจารย์หนิงชิวรุ่ยของเขาเป็นอย่างมากนะคะ วันหนึ่งค่ะ ซูอินอินเนี่ยรู้สึกได้นะคะ ถึงลมฝนนะคะ แล้วก็เห็นกลีบดอกไม้ประจำจวนตระกูลหนิงนะคะ ปลิวมาหานาง นางก็เลยรู้สึกได้ว่า เอ๊ะ หนิงชิวรุ่ยกลับมาแล้วนะคะ นางก็เลยรีบวิ่งไปที่หน้าผานะคะ ริมทะเล แล้วก็กระโดดนะคะ กระโดดลงทะเลไปเลยค่ะ ก็ไปที่วังมังกรเลยนะคะ เออ ก็ ก็แอดก็ยังงงๆอยู่ว่าสรุปแล้วคือนางเอกของเราว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็นนะคะ แต่ฉากนี้นางว่ายคล่องมากเลยค่ะ <laughs> ฉากตอนสุดท้ายเนี่ยนางว่ายน้ำคล่องมากนะคะ จากที่นางว่ายไม่เป็นเลยในตอนอื่นๆนะคะ แล้วเนี่ย นางก็กระโดดลงทะเลแล้วก็ว่ายดำดิ่งลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อไปพบกับหนิงชิวรุ่ยนะคะ นี่เกล็ดมังกรย้อนนะคะ ที่ ที่ตอนนั้นระเบิดนะคะ ที่หัวใจของหนิงชิวหลนระเบิดไปเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย มันก็พลังสายพลังนะคะ กลับเข้าไปในร่างของหนิงชิวรุ่ยค่ะหนิงชิวรุ่ยก็เลยฟื้นขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวฉากนี้ก็ซึ้งนะคะ ตอน ตอน ตอนที่น้องเขาฟื้นนะคะ แต่ว่า แต่ว่าหนิงชิวรุ่ยก็ไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปบนโลกได้นะคะ ก็เพราะว่าไม่มีหัวใจมังกรแล้วนั่นเองนะคะ แต่เท่านี้นะคะ ซูอินอินก็ดีใจมากๆแล้วที่หนิงชิวรุ่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยซูอินอินน่ะก็ต้องกลับขึ้นไปบนโลกนะคะ ก็แยกกันอยู่นะคะ กับหนิงชิวรุ่ยนะคะต่อมาเนี่ยเกิดไฟไหม้ใหญ่บนโลกเลยนะคะ ก็ทำให้หนิงชิวรุ่ยตัดสินใจใช้พลังของตนนะคะ ทำฝนขึ้นมาเพื่อช่วยโลกมนุษย์นะคะ ซึ่งการใช้พลังไอ้เกล็ดมังกรย้อนของหนิงชิวรุ่ยครั้งนี้ทำให้เขาอ่ะไม่มีร่างอีกต่อไปนะคะ ก็คือจะไม่มีมนุษย์คนใดบนโลกนี้ที่จะได้เห็นเขาอีกเลยนะคะ ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยอีกหนึ่งปีผ่านไปนะคะ หลี่จือเนี่ยก็ได้สวม สวมเสื้อคลุมมังกรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำเหล่าขุนนางไปกราบไหว้เทพนะคะ เพื่อขอฝน และแล้วฝนก็ตกลงมาจริงๆค่ะ เช่นเดียวกับซูอินอินนะคะ ที่เฝ้ารอหนิงชิวรุ่ยอยู่ตลอดเวลานะคะ ในซีรีส์นะคะให้จบนะคะ คือจบตอนที่หนิงชิวรุ่ยกลับมาปรากฏตัวต่อหน้าซูอินอินนะคะ ที่จวนตระกูลหนิงที่บนต้นไม้ที่พวกเขาเจอกันครั้งแรกนะคะ ที่พวกเขาเจอกันในตอนแรกเลยนะคะ ก็คือจบดีนะคะ ในซีรีส์จบดี happy มากนะคะ <laughs> ก็คือจบแล้วนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนของละครจีนเรื่องบ่มรักพิรุณพร่ำนะคะ บทเบาๆค่ะ ไม่ ไม่ค่อยเครียดนะคะ ก็มีความรักซึ้งๆนะคะ ของ ของหนิงชิวรุ่ยกับซูอินอินนะคะ แล้วก็ของรัชทายาทหลี่จือกับ กับถังหลินหลินนะคะ ให้คอยเฝ้าลุ้นกันนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ episode นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมทุก episode เลยค่ะ แอดวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์พุธและศุกร์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ